บราห์มันลูกผสมนะครับ แม่ของเจ้าอัศวิน ท้องแรกผสมกับ เค เอฟ หกแปด นะครับ ได้ออกมาเป็นตัวผู้นะครับ ลูกชาย เค เอฟ หกแปด ท้องที่สองผสม SK ห้าแปดหนึ่ง ไว้นะครับ เจ้าพริกแดง กำหนดคลอดวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี่นะครับ ธันวาคม สองห้าหกหก ก็จังมาเบิ่งลุ้นผลงานนะครับว่าสิออกมาไปจังใดในในทิศทางใดนะครับ สิได้ตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ ช่วงนี้ปล่อยแปลงนะครับ รอฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ปล่อยแปลงก็มีหญ้าเสริมนะครับ ตัดหญ้านะพันแท้มาสู่กินนะครับ มาให้งัวกินนี่ครับ ตัวอื่นๆก็อยู่ในแปลงนะครับ หญ้าปลูกปีนี้หมดไวกว่าที่คิดนะครับ แปลงหญ้าปลูกของเราอันนี้ก็ปล่อยแทะเล็มนะครับอันนี้เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับ เริ่มพัฒนาสายพันธุ์จากแม่พื้นฐานของเฮานะครับ เดี๋ยวสิรายงานผลงานนะครับของพริกแดง SK ห้าแปดหนึ่ง นะครับ ปลายปีนี้นะครับ